สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการเผากระทะนะครับ ซึ่งกระทะที่เราซื้อมาใหม่นะครับ เราต้องทำการเผากระทะก่อนนะครับเราถึงต้องเผากระทะก่อนนะครับ เพราะว่ากระทะใหม่ที่เราได้ทำการซื้อมาตัวนี้นะครับเขาจะเคลือบน้ำยากันสนิมไว้นะครับ เราต้องเผาเพื่อขจัดน้ำยากันสนิมตัวนี้ออกนะครับ เราถึงจะเอามาใช้ทำอาหารได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปทำอาหารเลยนะครับ เราใช้ทำอาหารไปนะครับ สารเคมีก็จะเข้าสู่ร่างกายของเรานะครับ เราจึงต้องเผากระทะก่อนนะครับ และข้อดีของวิธีการเผากระทะนะครับ จะทำให้ช่วยกันสนิมนะครับ แล้วก็ทำให้ ตัวอาหารที่เราทอดไปนะครับ ไม่ติดกระทะของเราด้วยนะครับ มาครับผมมีวิธีการทำอย่างไรไปรับชมพร้อมกันเลยครับ นี่นะครับ เราซื้อมานะครับ เขาก็จะมีแผ่นกระดาษติดมาแบบนี้นะครับ เขาก็จะบอกเราว่าให้เผาไฟก่อนใช้งานครั้งแรกนะครับ แกะออกไปแล้ว เขาก็จะมีระบุไว้ตรงนี้อีกนะครับ เห็นไหมครับ เผาไฟก่อนใช้งานนะครับ วิธีการเผานะครับ เราก็เปิด เตาเลยครับ นี่นะครับ ก็ใช้เตาแก๊สของเรานะครับทำการเผาไปเลยครับ นี่นะครับ เราจุดไฟแป๊บเดียวนะครับ ควันก็จะขึ้นแบบนี้เลยครับตัวนี้ก็จะเป็นพวกน้ำยาเคลือบนะครับ ที่ติดอยู่กับตัวกระทะของเรานะครับ พยายามหลบหลีกควันด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นสารเคมีนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเผาไปได้สักพักนะครับ ก็จะดำแบบนี้ครับ แล้วก็จะเริ่ม ขาวๆขึ้นนะครับ เราจะเผาจนกว่าให้เขาขึ้น ขาวๆแบบตรงกลางตรงจุดนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่นะครับ เผาให้ได้ในลักษณะนี้นะครับ เราก็ทำจนทั่วกระทะเลยครับ เราต้องเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าตัวน้ำยาเคลือบจะอยู่ทั่วกระทะของเราเลยนะครับ ตรงขอบเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับ เราก็ต้องเผาด้วยนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเผาจากที่กระทะสีดำนะครับ กลายเป็นสีขาวเงาแบบนี้แล้วนะครับ อ่า เราก็คว่ำหน้านะครับ เผาหน้ากระทะอีกหนึ่งรอบครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะรอให้เขาเย็นสักครู่นะครับ แล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดกับน้ำนะครับ หลังจากล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เหมือนเดิมนะครับ เผาให้ทั่วนะครับ อีกหนึ่งรอบครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเผารอบๆกระทะทั่วแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะตั้งไว้จุดตรงกลางตรงนี้นะครับ ให้จุดตรงกลางตรงนี้นะครับ กระทะขึ้นสีแดงแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะใช้น้ำมันพืชเทลงไปนะครับอ่าตอนนี้กระทะของเราแดงแล้วนะครับ เราก็ปิดไฟก่อนนะครับ ปิดไฟนะครับ แล้วใช้น้ำมันพืชนะครับ เทลงไปในขณะที่กระทะกำลังร้อนครับ เทไปเลยครับ นี่นะครับ เราก็ ดาน้ำมันพืชไปให้ทั่วกระทะครับ แบบนี้เลย ตรงจุดตรงกลางนี้จะเป็นจุดสำคัญนะครับ เวลาเราทำอาหารนะครับ จะคอยติดกระทะนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เทน้ำมันพืชตัวนี้ ไปครับ ทีนี้นะครับให้ใช้กระดาษทิชชู่นะครับ เช็ด ให้ทั่วบริเวณขอบที่ไม่โดนน้ำมันครับ จะเป็นการเคลือบเพื่อกันสนิมนะครับ ทำทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังครับ ถ้าเราทำในขณะที่กระทะของเรามีความร้อนอยู่ก็จะช่วยเคลือบกันสนิมได้ดีนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมทอดไข่โชว์เลยดีกว่าครับ กระทะตัวนี้ก็จะร้อนไวนะครับเห็นไหมครับตั้งไฟแป๊บเดียวควันขึ้นแล้วครับ ก็จะใส่น้ำมันนิดนึงครับ นี่นะครับเราใส่น้ำมันลงไปแป๊บเดียวนะครับกระทะของเราก็ร้อนแล้วนะครับควันขึ้นเลยครับ นี่นะครับแค่นี้ไข่ของเราก็จะไม่ติดกระทะแล้วนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับวิธีการเผากระทะนะครับเพื่อฆ่าเชื้อสารเคมีนะครับแล้วก็ เคลือบตัวกระทะนะครับไม่ให้เป็นสนิมนะครับผมก็ช่วยให้เราทำอาหารนะครับอาหารไม่ติดกระทะของเรานะครับผมสำหรับวิธีการทำเช่นนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้งานบ่อยนะครับตัวนี้เราไม่ต้องเคลือบน้ำมันที่ตัวกระทะนะครับถ้าเกิดว่าเรานานๆใช้ทีนะครับเราต้องเคลือบน้ำมันพืชนะครับให้ทั่วตัวกระทะเลยนะครับเพราะว่า นานๆใช้ทีอาจจะทำให้เหล็กของเราขึ้นสนิมได้นะครับตัวนี้เป็นเหล็กนะครับไม่ใช่อลูมิเนียมนะครับสามารถขึ้นสนิมได้ทุกเมื่อทุกเวลานะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลรักษานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ